คุณรู้หรือไม่ว่าหนังมหากาพย์อย่างสปาร์ตากัสเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากความต้องการในการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แต่เกิดขึ้นจากการแก้แค้นนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือเคิร์กดักลาสเนี่ยอยากเล่นบทตัวละคร Ben-Hur มาก แต่ผู้กำกับวิลเลียมไวเลอร์ปฏิเสธ และเลือกชาร์ลตันเฮสตันไป ทีมงานเนี่ยเลยเสนอบทเมเซล่าตัวร้ายให้แทน แต่เคิร์กดักลาสด้วยความที่เป็นซุปตาร์พระเอกเนาะเขาก็ปฏิเสธนะครับเพราะเขาเนี่ยไม่ยอมเป็นพระรองให้ใคร และด้วยความแค้นนั้น เขาก็ตัดสินใจว่าอ่ะในเมื่อเล่นหนังมหากาพย์ของคนอื่นไม่ได้ งั้นก็สร้างมันขึ้นมาเองเลย เขาเคยยอมรับตรงๆว่าแรงผลักดันมันมาจากความรู้สึกแบบเด็กๆ มันเป็นแค่อารมณ์ที่อยากจะเอาชนะ และพวกเขาเห็นอ่ะและถึงแม้สปาร์ตากัสเนี่ยอาจจะไม่ได้ออสการ์11 ตัวเหมือน Ben-Hur เนาะแต่หนังก็ประสบความสำเร็จด้านรายได้นะครับ แล้วก็คว้าออสการ์ไป 4 ตัวด้วย แล้วกลายเป็นหนังมหากาพย์ขึ้นหิ้งเรื่องหนึ่งอ่ะที่ส่วนตัวมันก็ยังเทียบรัศมี Ben-Hur ไม่ได้เนาะเรื่องนั้นมันหนัง Best Picture เลยนะ แต่ไม่แน่ถ้าเกิด kubrick ที่คุมงานทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้มั้ง